กินอะไรมากินกินท่อนไม้นะครับผม มาลองดูกันว่ามันจะ ทำอาหารได้จริงไหมนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคเลย กินได้ครับท่านผู้ชม หวานท่านผู้ชมเหมือนยอดมะพร้าวนะท่านผู้ชม มันอร่อยเหมือนยอดมะพร้าวเลยครับ เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่านะครับผม กลับบ้านไป เมคเมนูกันดีกว่า
น่าตลกมากเลย
Very hot มันร้อนครับมันฮ้อนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับ Sun Rider ครับก็บังเอิญข้างๆสวนมันเป็นป่าเนี่ยฮะ เป็นป่าก็หรือว่าไม่ใช่ป่าใหญ่มากนะครับผม ก็ผมสังเกตมานานแล้ว เดี๋ยวผมเข้ามาทำสวน ผมมาทำสวนเนาะ ผมก็ไม่ได้ถามน้ำถามอะไรว่าไอ้ต้นเนี้ยต้นเนี้ยฮะ มันคือต้นอะไร ก็ได้รับคำตอบนะครับผม ผมก็สงสัยมานานนะเขาบอก เอ่อ เก๋าลัง หรือเก๋าอะไรไม่รู้นะเอ่อจ้างเถอะครับ เข้าสาระเลยผมถามน้าบอกว่ากินได้ไหมบอกกินได้ครับผม อ่าเขาบอกว่าปอกกินไส้ในหรือกินยอด อ่าด้านในนะครับปอกปอกปอกตัดลำต้นมาแล้วปอกแล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลย เขาบอกว่าไปต้มจิ้มน้ำพริกได้เอาไปแกงได้แกงเปิดแกงลาวอะไรได้อ้าวอย่างนี้ผมจัดเลยนะครับผมโอเคครับไปโอเคท่านผู้ชม ลำต้นของอ่าต้นเก่าลังหรือต้นอะไรก็ไม่ทราบนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยทานมาก่อนไม่เคยกินมานะครับต้องเดินเข้าป่ากันสักนิดนึงครับท่านผู้ชม ข้างในนี้นะฮะ ครับดูครับท่านผู้ชม เขาจะอยู่ในป่าอย่างเงี้ยครับมันเป็นป่าก็ไม่ไม่เชิงป่าใหญ่มากนะครับผม หากินยากๆนะครับผม เอ่อจะลองดูว่าเราทำเมนูอะไรได้มั่งนะครับผม ออกมา กินอะไรมากินกินท่อนไม้นะครับผม มาลองดูกันว่ามันจะ ทำอาหารได้จริงไหมนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ โอเคเลย และแล้วเราก็ บอกตรงเลยผมไม่เคยกินมาก่อน ที่แน่ๆเขาบอกกินได้ก็ลองดูครับผมท่านผู้ชมนี่เราจะมากินไม้กันท่านผู้ชม กินได้ครับท่านผู้ชม หวานท่านผู้ชม มะพร้าวท่านผู้ชม มันอร่อยเหมือนยอดมะพร้าวเลยครับ อันนี้ผมปอกโทษนะครับผมยังไม่รู้วิธีปอกนะครับ เนี่ยนะ ครับผมต้นได้แค่นี้ครับ ผมรู้วิธีปอกแล้วงั้นผมไม่ปอกแบบนี้ โอเค ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา เตรียมตัว เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่านะครับผม กลับบ้านไป เมคเมนูกันดีกว่า เป็นไง มันต้องกินได้แหละ โอเคครับผม รอปอกกันนี้เลยเอาเรื่องครับเหนื่อยไปโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม จากที่ต้นไม้นะครับผมกลายมาเป็นแกงนะครับ ก็คือเมนูนี้นะครับผม เป็นเมนูแกงลาวนะครับผมแกงลาวใส่ปลาร้านะครับผม ส่วนผสมหลายอย่าง มีอูหนูอะไรเลย เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ มา ลองดูครับ อืม ผมว่ารสชาติเดียวกับ ยอดมะพร้าวเลยท่านผู้ชม อร่อยมากนะครับผม จริงๆครับคือผมไม่เคยทานมาก่อนไม่เคยกินมาก่อนนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมแล้วผมก็มาทำในแนวทางของแกงคล้ายๆแกงหน่อไม้หรือแกงยอดมะพร้าวนะครับโอเคครับ อืม อืมนี่ ครับเห็นหนูครับท่านผู้ชม โอ้ very hot มันร้อนครับมันฮ้อนนะครับผม <laughs> แต่อร่อยอย่างนี้เลย ลองทานดูลองทำดูครับท่านผู้ชม ถ้าเจอที่ไหนเจอที่ในสวนในอะไรหรือในป่าในอะไรที่เขาในป่าก็มีนะครับผมบางพื้นที่เนาะในป่ามีนะครับ ไม่ว่าจะป่า ดิบชื้นป่าลึกป่าละเมาะอะไรก็ช่าง ถ้าเราเห็นต้นประมาณเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ เต่าเต่าลังหรือเก๋าลังอ่ะประมาณนี้แหละครับโอเคแล้วแต่เข้าใจนะครับผมโอเคมันเป็นเมนูได้อีกเช่นกันนะครับผมอันนี้คือเป็นวิถีการทำกินแบบป่าป่า คือหากิน วิถีป่านะครับผมก่อนจากคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปดีๆ ต่อต่อไปผมจะได้นำเสนออีกนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ